วันนี้ผมมีดาบ เก็บใส่ได้ ดาบ นี่ครับ เก็บใส่ตรงนี้ได้ ไม่ได้ อันต่อไปก็ดาบสั้น ดาบสั้น นี่คือดาบสั้น ใส่เข้าไป ดาบสั้น ต่อไปมีด ต่อไปอันนี้เอาไว้ปาหัวคน ใส่เข้าไปเล่นได้ ใส่เข้าไปเล่นได้ ต่อไป นี่ โล่ ทำโล่ไม่เป็น ด้านหลังโล่เป็นแบบนี้